สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aonly Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mango Gaming นะครับ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับมะม่วง
Snow Runner Mother Euro Truck เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย <laughs> Snow Runner เฉยๆครับท่านผู้ชม
snow ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่阿拉สก้านะครับ run snow ของจริงนะ เพราะว่าตอนนี้หิมะตกด้วยนะ
อือหือ
เป็นไงบ้างครับในรถหนาวไหม
อืมหนาว
แข็ง ไอ้นั่นแข็งกันเลยทีเดียวนะ
หนาว หนาวฟันเหยินเลยฮะ
เดี๋ยวหนาวฟันเหยินเหรอ
<laughs> หนาวฟันออกปาก <laughs> เฮ้ยกันชนผมไปกระแทกมามันบุบจริงจังเลยวะดูดิด้านหน้า
โอ้โห ตอนนี้เราจะเอา
<laughs> กระแทก
ของในกระบะไปส่งนะครับ ที่ไหนนะครับมะม่วง เราต้องไปตรงไหนนะ
เดี๋ยวจะไปส่งที่อะไรนะอะไรบาบานะ มอเทนบาร์ฮะมันเป็น เป็น quest ในเกมนะ
เทิร์นบาร์
เรา
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
ใช่
เดี๋ยวผมต้องให้มะม่วงพาไปนะท่านผู้ชม
อืม อยู่เนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาหนึ่งทีใช่ครับเลี้ยวเฮ้ย
เลี้ยวขวาข้างหน้า ตรงนี้เลี้ยวขวาตรงนี้ แล้วก็
เฮ้ยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ
น่าจะแถวแถวนี้ท่านผู้ชม
ใช่ครับแถวนี้แหละ quest ผมมันหายไปไหน
แถวนี้แหละไม่ใช่แถวนั้น
นี่อันนี้เจอแล้ว
ไป เดี๋ยวให้มะม่วงนำทางนะท่านผู้ชม
อ่าฮะเดี๋ยวนะ start tracking คืออะไรวะ อ่ะได้ละ ไป รวยกัน
ลุย
อ๋อโอเค
ผมต้องให้มะม่วงนำนะครับ เพราะว่ารถมะม่วง
มะม่วง
<laughs> มีประสิทธิภาพดีกว่านะครับ
<laughs> ไอ้คุณ
รถผมนี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนชื่อผมเป็นมะเมี่ยงแล้ว
เมี่ยงคำอะไรอย่างงี้เปล่า
มาฮะ เลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวขวา
คุณผู้ชมเรา save ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเราจะ วินสึกับมะม่วงเลย
เฮ้ย <laughs> วินก่อนเลยเหรอ <laughs> ยังไม่ทันไปไหนเลยคุณ
<laughs> วินก่อนเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปไหนครับ วินก่อนเลย
โอ้โหน้ำมันจะไปรอดไหมเนี่ย เราจะไปกันรอดไหมเนี่ย น้องเบียร์
ผู้ชมผมจะทำวิธีที่ไม่มีใครทำกันนะครับ
น้องเบียร์
ผมจะไม่ใช้คันเร่งเลย ผมจะปล่อยรถไหล <laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใจเย็นนะ <laughs> ช่วยผมหน่อย ไม่มีคนอู้งานหรอวะ มีคนอู้งาน
ฟ้องเหรอ
คนอู้งานอยู่คนหนึ่งในห้องเรา
อ๋อ เฮ้ย
<laughs>
เราจะมี ท่านผู้ชมทางบ้านมาเล่นกับเรานะน้องเบียร์นะครับ อยู่ในห้องอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชม
อู้งานนะ ไม่ยอม มา ช่วยงานเลย หยอกเล่นนะฮะน้องเบียร์เขาไปเปิดแมปให้เราแล้วนะ
โอเคผมปล่อยวินแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้อย่าปล่อยอย่าปล่อยตรงนี้แหละของจริงเนี่ย
เอาเหรอ
<laughs> เนี่ยของจริงเนี่ย
โอเค โอเค โอเค
ผมยังไปยากเลยตรงเนี้ย ตามลายผมมานะ ส่งเลยนะส่งเหยียบส่งเหยียบส่งอย่าเบา
คุณลากผมอยู่นะ
อ๋อ นี่ครับตรงนี้ของจริงฮะอันนี้ของแท้
อ๋อ
<chuckles> ของแท้ตรงนี้ฮะ <chuckles> อืม อืม
มันเป็น ถนนแบบ ดินเลนนะท่านผู้ชม
อืม
ถ้ารถไม่ดีจริงมาไม่ได้นะเนี่ย
อืม ไป รวย เสร็จแล้ว โอ้ยพอหลังนี่สั่นละลิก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 เลย <chuckles> ละมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องลองมานี่ดู
นี่บ้านเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนนะ โอเคปลดล็อกได้ละจะถึงแล้ว วิ่งไหวเปล่า
ไหวไหวครับ
โอเค เดี๋ยวเลี้ยวขวาแล้วคุณจะเห็นลูกศรเห็นไหม เห็นลูกศรไหม ป้ายลูกศรอ่ะ
แล้วพ่ออ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมส่งก่อน เออ โอ้ ได้ metal แล้วตอนนี้ขาด brick 2 brick
อยู่ท้ายรถผมครับ
ผม ได้สี่ขาดสี่ ผมต้องไปเอาอีกสองใช่
ขาดสี่ ต้องไปเอาอีกสองนะ
ใช่ ต้องไปเอาที่ warehouse อ่ะเดี๋ยวดู warehouse ใกล้ๆน้ำมันผมเหลือ173ลิตรนะ
ผมเหลือ62 ลิตรเอง
<laughs> น้องเบียร์อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมดูน้องเบียร์ไปแอบอู้งานอยู่ไหนวะ อ๋อมีคนอู้งานที่กาลาดนะคุณผู้ชม
โอเคเหลือบริกอีก2นะท่านผู้ชม
อือฮึ ต้องไปเอาที่ warehouse อ่ะ ซึ่ง warehouse อ่ะ
แวร์เฮาส์มันอยู่ไกลไหมอ่ะ
ก็เส้นที่คุณมานั่นแหละแต่มันจะมีที่ใกล้กว่านั้นอีกเดี๋ยวผมต้องไปเอาเองคุณไปเติมน้ำมันเถอะแต่ผมก็เหมือนต้องไปเติมว่ะเพราะว่า
โอ้โห
ไม่พอแน่ๆเลยเหลืออยู่100กว่าลิตร มันมี fuel station ตรงนี้
เดี๋ยวนะ Fuel Station มีตรงไหนบ้างอ่ะ
มีฝั่งตรงข้ามเราเลยอะ เส้นที่เราวิ่งอ๋อมีตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงถ้าออกจากซอยไปเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาไป อือฮึ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมจริงๆทางนี้มันไปได้บอกไง
ไปกับผมไปกับคุณดีกว่า
ไปดิก็ต้องไปเติมด้วยกันนี่แหละ ออกไปแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงอย่างเดียวอยู่ซ้ายมือ ฝั่งนี้ไม่มี warehouse เลยเหรอ ไม่มีเลยอะมันแกล้งเราเลย ไป ผมส่งงานยัง
ส่งแล้ว
เอรถเปล่าน่าจะวิ่งง่ายขึ้นเนาะ เติมมันก่อนนะคุณผู้ชม
ม่วงนำเลยครับ
ครับ
ถ้าผมติดลมคุณจะได้ลากผม
เฮ้ย
<laughs>
ผมว่ายกรถคุณขึ้นมาท้ายรถผมเลยดีกว่า <chuckles>
ไปด้วยอันเนี้ย
อืม
<laughs>
ตายสิ
ถ้าผมไปไกลพอคุณไปไกลผมจะ วินคุณทันทีเลย
เฮ้ยทางนี้มันลงไปไหนได้วะเนี่ยเดี๋ยวอ้นเบรกก่อนเบรกก่อน ไปทางขวานี่มันอ๋อทางขาด
มันเป็นน้ำนี่เราไปได้ปะ
เอ้ยมัน ไปได้อยู่แต่ว่า
มันอ๋อมันจะมาออก
เออ มันไป
ทาง ดิวลิ่งไซต์นี่
ใช่แต่ไปตรงนั้นเราก็ไม่มีความหมายเพราะว่า
ไปทำไมไม่มีปั๊ม
ถ้า เดี๋ยวนะปึ๊บถ้าไปทางนี้มันจะวิ่งใกล้ warehouse กว่าทางที่เรามาเปล่า ไม่ใกล้นะพอกันไป
อ๋อผมว่าพอกัน
รวยรวย
ลุย
อืม ไอ้ล้อนี่ผมมีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นมันมาช่วยอะไรเลย <chuckles> งงมาก
อย่าไปอยู่ใกล้นะครับ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโดนล้อฮะ
เอ๊ไม่ใช่
คนละล้อใช่ไหม
เออคนละล้อ โอ้ ติดติดติด
คุณติดผมก็ติด น่าจะติดเหมือนกันแน่เลย
อืมวินเลยฮะวินเลยฮะ
เฮ้ยผมวินผิด
วิ่งในต้นไม้อะ
ไปวินต้นไม้เฉย
อือฮึ
หันไปทางต้นไม้พอดีครับ
อืม อ่ะแค่ตรงนั้นแหละมันติดแค่ตรงนั้นแหละ ต้องไป เปลี่ยนยางอ่ะคันนั้นอ่ะ เปลี่ยนยางแล้วอัปเกรดเครื่องหน่อยน่าจะดีขึ้น
แต่ส่งงานเนี้ยน่าจะได้ตังค์เพิ่มเสร็จอะ
อ่า
เรากดเลขศูนย์บินออกมาได้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
คนละเกมอ่ะ
ไม่ใช่ใช่คนละเกมละ โอ้ยมีป้ายเตือน35ไมล์ให้กูวิ่งถึง20ไมล์ก่อนเถอะ
ตรงนี้ใครจะวิ่งได้35ดูสภาพถนนครับ
<chuckles> เออ
เอา โอ้ รอผมด้วย
นะ ก็ติดอยู่ตรงนั้น ได้เปล่า
ได้
โอเค ของผมก็ครึ่งล้ออยู่เนี่ย เดี๋ยวมารอบหน้าจะยิ่งลึกกว่านี้นะ
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยวเราขัดแค่บิ๊กลึกอีกสองอันเอง เดี๋ยวผมไปเอาคนเดียว
ว้ายมาลากผมก่อน
เอา ติดอ่ะ
ติด
เดี๋ยวผมไปเอาคนคันเดียวก็ได้ผมมันใส่ได้สอง นั้น หรือจะไปใส่กันคนละอัน ก็ จะช่วย ได้เยอะ
คันเดียวก็ได้มั้ง <laughs>
อ่าฮะ ได้คันเดียวผมมาได้ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ
อันนี้ก็เป็น Snow Runner คลิปแรกนะท่านผู้ชมอาจจะเล่นตะคุกตะกักไม่ค่อยเป็นเลยนะ เพราะว่ายังมือใหม่ทั้งตี้เลยนะท่านผู้ชม
อ่าฮะ ไม่ใช่ไม่ค่อยเป็นฮะไม่เป็นเลยฮะ
ไม่เป็นเลยฮะ
<laughs> งมเอาฮะตอนนี้
ท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบเซียนแล้วก็มีคำชี้แนะ พวกเราก็พิมพ์มา
นะ
คอมเมนต์หน้าใต้คลิปได้นะครับ ท่านผู้ชมที่แบบพวกเป็นแบบพวกเซียนๆแล้วอาจจะเห็นเราเล่นแล้วขัดหูขัดตาขัดใจเหลือเกินในพวกนี้
อืม เออ เอ
<laughs> ขออภัยด้วยนะ
อ
ใหม่จริงๆอะ
ใช่ เกมเก่าแล้วนะฮะแต่พวกเราเพิ่งซื้อมาเล่นกันนะ รู้สึกว่าอยากผจญภัยอะ ขับทางเรียบๆมันเบื่อ
แต่เราก็ยัง วิ่งอเมริกันทักเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
วิ่งครับสลับกันสลับกันเล่นกับเกมนี้
ไม่หายไปไหนฮะ
สามเกมนี่แหละ
เหมือนผม
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้
โดนแบบว่า โดนกู้ภัยมาลากอะ
<laughs> อันนี้ถนนดีแล้วขึ้นมาปลดเบลเลยเอ้ยปลดวิน โอเค ไป
โอเค
น่าจะได้แล้วนะ
เอ้า ลงน้ำเลยเหรอ
เฮ้ยมันน้ำมันเป็นทางไอ้นี่ ค่อยๆลงเดี๋ยวกระแทก รถพัง เมื่อกี้ผมทีหนึ่งแล้วลงไปเต็มที่เลยฮะเครื่อง15 damage 15%
อ๋อ
ค่อยๆทางดีอยู่
ผมจะโดนน้ำพัดไหมเนี่ย
เฮ้ย ทางไม่ถึงครึ่งล้อเลยคุณ เจอแล้วเจอปั๊มแล้ว โอ้เสาไฟฟ้า เอาไว้เอาไว้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
<laughs>
ผมรีต้นสนเนี่ยดิ
นี่ ผมอยากรู้ว่าไอ้นี่มันมีไว้ทำไม ไอ้ที่เป็นตะขอเนี่ย เติมมันก่อน 95 ลิตรเดี๋ยวผมลองถอยไปดูตะขอหน่อยดิ ต้นอย่าเพิ่งมานะแป๊บนึง
ได้ครับ
แป๊บนึงฮะ
คุณถอยไปช่องได้ไหมล่ะ
ยังไง
ผมเข้าไปเติมน้ำมัน
เอาเดี๋ยวผมต้องวิ่งกลับไปทางเดิมอยู่แล้ว Reward Accept 300โอเค เออมันคือมันให้ restart ว่ะผมไม่กล้ากดว่ะ มันเหมือน
มันคืออะไรท่านผู้ชมไอ้ตะขอเนี่ย
ให้ส่งไป
รบกวนใครรู้ก็รบกวนช่วยบอกใต้คลิปด้วยนะฮะ
เหมือนให้ทำเป็น quest ใหม่อ่ะ
อ่ะฮะ นี้ผม
อ่าเดี๋ยวผม
จะต้องวิ่งกลับใช่นะรู้แล้วผมจะวิ่งกลับไหวไหมเนี่ยโอ้ผมไปไม่ได้มันติดไอ้เนี่ยล็อก
ติดอะไรอะ
มันติดหินทางหินทางกั้นหินครับ
ทางเหรอ อ้าว
ใช่เพราะฉะนั้นผมจะต้อง ใช้เส้นทาง ตรงนี้ตรงข้ามปั๊มอ่ะมันจะมีทางอยู่ จะไปเจอน้องเบียร์ถ้าผมไปไม่ไหวเดี๋ยวให้น้องเบียร์มาลาก
ไหนมันล็อกตรงไหนไม่เห็นล็อกเลย
เห็นว่าตรงหินอ่ะที่มันเขียนว่าล็อกอ่ะมันเป็นทางหินถล่ม
อ๋อเหรอ
กำลังจะไปขนของมาทำให้
เบียร์รถอะไรมา
ผลอะไรน้องเบียร์
ขนเหล็กมาทำทางให้
อ๋อเออไปอ๋อน้องเบียร์ไปอีก quest หนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปตรง quest ล็อกป่ะ
อ่าเอ้ยอ้น
ใช่ใช่
อ้นลองด
เออมันใหู้ชามไอ้เหล็กอ่ะ
อ้นลองดู quest ถัดไปเลยก็ได้นะที่อ้นแบบสามารถวิ่งได้
โอเคฮะ
มันเออแล้วก็กด
แต่คราวนี้ผม
accept ก่อนนะ
จะไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมกลับไป เอา brick ก่อน สองอัน
น้องเบียร์รถอะไรมาดิ
รถบรรทุก ไอ้ สองล้อ
อ๋อ ทุกคนเราจะไปได้ไหมท่านผู้ชมเรามาดูกัน
ลุย ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรียกกู้ภัย
ลุย ลุย
ลุย
ลงมาก็ไปไม่ได้แล้วท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs>
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ติดเลยเหรอ่ะ
ก็ไปได้พอไปได้อยู่ครับ
อ๋อโอเคค่อยๆกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป <laughs>
โอ้โหข้างหน้าน่าจะไปไม่ได้นะท่านผู้ชมดูจากสภาพแล้ว
นี้ต้องร้องเพลงนี้ ครับตัวก็ไม่ได้ <laughs>
<laughs> ใช่ครับกูก็ไม่ได้ชิบหายแล้วติดของแท้นะผู้ชม
<laughs>
แต่เราถอยพอได้อยู่นะ เราถอยหลังได้เราถอยหลังได้โอเค
เอ้ยเราต้องส่งจบ quest ก่อนใช่ไหมถึงจะได้เงินรางวัล
ใช่ครับ
โอเค รออึดใจหนึ่งฮะเดี๋ยวครับได้เท่าไหร่ไม่รู้ ยังไม่ได้ดู reward เลย ค่าจ้างก็น้อยเหลือเกิน
1,500หรือเปล่า
โอ้โห เวรกรรม1,500ทำอะไรได้วะ
ก็ได้กลางคืนนึงนะ
เฮ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เย้
ไปไม่ได้ท่านผู้ชม อาจจะต้องถอยออกนะ
โอ้กระเด้งกระเด้งกระเด้ง ผมว่ากำลังวิ่งด้วยความเร็ว5 ไมล์ต่อชั่วโมงนะ เพื่อไปเอางาน
<laughs> จะถึงไหมเนี่ยวันนี้
มันต้องน้องเบียร์มันต้องขับรถกลับ กาลาดเดียวใช่ไหม มันมูฟไปไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไม่มีของอะ
ใช่พี่
มูฟได้คือการเปลี่ยนรถถูกป่ะ
มัน
ชิบหายแล้วท่านผู้ชมรถติดลมฮะ
รถไปซ่อม
ติดของแท้แล้วเนี่ย
วินไม่มีวินที่วินแล้วเหรอ
ไม่มีที่วินเลยมีแต่ต้นไม้จิ๋วๆวินก็ต้นไม้น่าจะหัก
อ๋อไปเอารถคันเล็กน้องเบียร์มาลากที่ตลาดปะอยู่ตลาดปะ รถ รถจิ๊บอะ
เนี่ยวินปุ๊บต้นไม้หักเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะออกได้ เหมือนจะออกได้ ทางนี้ผมไปไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่ได้จริงๆฮะ ท่านผู้ชมบอกว่าเอาฉันมาดูอะไรเนี่ยรถแกติดลมเนี่ยนะ
แขนออก <laughs> ติดลม เลี้ยวขวา
ติดลมดีกว่านะท่านผู้ชมถ้าติดคานลมนี่แย่เลยนะ
ติดลม เฮ้ย ไม่ใช่นะ
โอเคผมออกมาได้แล้วท่านผู้ชม โอเคไม่ต้องลำบากเพื่อนนะฮะ
ยอด ตรงนี้อะไรวะเนี่ย แวะสิ อยากรู้ว่าต้องแวะ มีดูคัฟเวอร์คืออะไรวะ
ทางนี้ไปไม่ได้เพราะว่าติดเอ๊ะ หรือผมจะขับไป อุโมงค์นี่มันคืออะไรน้องเบียร์ อุโมงค์นี่คืออะไรวะเนี่ย
แหลกดาวทูเฟก
ยังงงๆนะท่านผู้ชมเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะ
เดี๋ยวเขายังมี350เหมือนเดิมเรียนกรรม โอ้
ผมจอดไอ้คันนี้ไว้ ที่ปั๊มนี่ก่อนแล้วกัน
ได้ มันทางมันไปไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าจะไปไม่ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวปิดไฟกันนะปิดไฟดับเครื่อง ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงโห
เออปิดสิ
เดี๋ยวผมวาร์ปมา
โอ้
รถอีกคันนะฮะรถคันเล็กของเรานะ นี่ก็เป็นทางที่ผมมาตอนแรกนะเนี่ย คันนี้น่าจะ ขับสบายอยู่ฮะ
ดีนะอ้นไม่มาทางผม
ทำไมอ่ะ
สุด
จริงเหรอ
<laughs> ล้อจม จมทั้งล้ออะจมน้ำอ่ะ
<laughs>
<laughs> เข้าโรงงาน
โรงงานนรก
ไม่ใช่ อ้นมันมีไอ้ quest ที่มันอยู่ตามบ้านให้ทำด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ลองอันนี้ดูดิเออลองเอารถเล็กไปขับดูดิอะไรที่มันเป็นตามบ้านนะแล้วกด
ได้
C เข้าไปดูอะ
โอ้โอ้เป๋เป๋
220 brick เฮ้ยอ้าวชิบหาย warehouse ที่นี่ไม่มี brick เว้ย เวรกรรมแล้วให้กูขับเข้ามาทำไมวะเนี่ย <laughs> มีแต่ medium pipe โธ่
ไม่มีหรือเปล่า
ฮะ
ไปเฮาตรงไหน
warehouse ผมมาอีกที่หนึ่งไง
อ๋อตรงนู้นเหรอ
ไม่ใช่ warehouse ที่อ้นไปเอาเออ น่าจะต้องไป warehouse ที่อ้นไปเอา
ลองดูมันมีเมนูข้างบนไม่มีเหรอเลื่อนข้างบนอ่ะ มันเลื่อนได้สอง
มัน ใช่กดไอ้นี่แล้วมันไม่มีอ่ะก
เวรกรรม
ด E อ๋อ E เหรอ
เออ E อ่ะมีไหม
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค
เออมันจะมีสองมันจะมีให้เลือกสองข้างบนกับข้างล่างนะ
อ่าฮะ
เกือบวิ่งฟรีไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ เออ สอง brick เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม จากคุณผู้ชมทำไมผมไม่ได้อัดคลิป
เฮ้ยผมอัดอยู่ไง
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
ให้ผมไปกับคุณไหม เผื่อเกิดอะไรผิดพลาดจะได้ช่วยกัน
ฮะ ผิดพลาดยังไงอะ
ผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อเอาคุณขับรถเล็กมาเหรอ
ใช่ครับ
ก็ได้นะ มาได้นะ
ผม
ผมกำลังออกจาก
โอเค เนี่ยเรามาเจอกัน
warehouse นี้แล้ว
พอดีเลย
ได้ นี่ทำไมมาเร็วอ๋อรถเล็กอยู่แถวนี้
ใช่รถเล็ก อยู่ใกล้ๆครับ
โอเค
พอดีแหละเรามาเจอกันปากทาง
โอเค
ผมขับตามท้ายครับ เดี๋ยวผมขับนำ
นำก็ได้ เพราะว่าเผื่อ ไม่ไหวก็ลากผม
โอเค เดี๋ยวผมปักเส้นทางก่อนนะครับ ที่เดิมนะ
ได้
โอเค
เห็นแล้ว เดี๋ยวตรงแยกก็ได้ครับ กำลังออกไป เสร็จงานนี้ต้องไปล้างรถซะหน่อย
โอ้โห
เนี่ยมันมี quest เนี่ย quest เอาผมรับมาแล้วอ่ะ คุณดูในนั่นก็ได้นะใน quest อะที่ผมรับมา
ไม่เป็นไร โอเคครับเดี๋ยวไปส่งคุณก่อน
ได้ มันต้องใช้รถเล็กวิ่งกันนะมีเวลาจำกัดเหมือนให้แค่วิ่งหาสถานที่สามสถานที่ได้เงินละ
อ๋อ
เออเหมือน quest rally เอาคุณ ขับเร็วๆสิ
เอาเหรออุตส่าห์รอ
<laughs> ผมถึงจุดแล้วเนี่ย <laughs> ไปเลย <laughs> ผมต้องใช้แรงส่ง ถึงตูดแล้วเนี่ย ขับยากไอ้บิ๊กฟุตคันเนี้ย ล้อมันปิ้นนะปิ้นไปปิ้นมา
แต่มันก็ไม่ปิ้นนี่นะปิ้นป้อน
ไม่ใช่คนละปิ้นนะ เอ้าคุณวินผมเลยเนี่ย
<laughs> ลองดูลองดู
<laughs> อ่า <laughs>
อย่าชนตูดผมก็พอ
ผมว่าผมวิ่งแรงกว่าคุณนะเนี่ย
โอ้เป๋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 
<laughs> ดีอะดีอะจะได้ไปได้เรื่อย
เอาครับมะม่วงปล่อยคันเร่งไปแล้วตอนนี้
ๆ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราลากไปไหน ลากผมไปไหน <laughs> โอ้เก่งเว้ย
เนี่ยผมรู้แล้วเนี่ยคุณปล่อยคันเร่งแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่เมื่อกี้ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวผมต้องชิดตรงนี้ก่อนคุณจะได้ จะรอหน่อยนะครับ
มาได้
โอ้ระวังทิ่มรถผม
เอา <laughs>
จะไปวินตรงไอ้แอ่งน้ำข้างหน้า
ได้ไปเลยล่วงหน้าไปเลย พี่น้องเบียร์เอารถกระบะคันเล็กมาจากไหนวะ
โอ้ลื่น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 
เอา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 
เอ้ยเอ้ยอย่าชนผม ไปเลยไปเลยไปเลยผมลื่นผมลื่น
<laughs>
ถนนมันลื่นนะผู้ชม
จะดึงเบรกมือเข้านี้นะ
โอเคครับ
เฮ้
นี่ จะรีบเหรอ
ดิฟดิฟ
เราตามไป standby ช้าๆนะท่านผู้ชม โอ้โหลื่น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 คันนี้แม่งก็ลื่นที่หมาย
เออล้อมันใหญ่
อย่าว่าแต่ช่วยเขาเลยช่วยตัวเองก่อนตอนนี้
<laughs> อุ้ยกระแทก นะ เครื่องกระแทก ส่งต้องส่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจม ส่งส่งส่ง
ส่งเดือนเท่าไหร่
3,500เฮ้ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ส่งดอก
อือฮึ นี่ใช้เกียร์โลฮะ ขึ้นแล้วได้แล้ว
โอเคถึงจุดหมายแล้วท่านผู้ชม ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับข้างหน้านี่เอง
ได้แล้วนิดเดียว
มันช่างลื่นซะเหลือเกิน
เออมันปิ้นคันนั้นนะ ไอ้เราได้ตังค์แล้ว
อย่างผมสัก1,000นะ
<laughs> น่าจะได้ทั้งทุกคนปะ
เย
นะโอ้ 3,400
้ โอ้ 3,400นะท่านผู้ชม
แจ่มไหม ได้คนละ3,400เลยใช่ไหม
จอดตรงนั้นแหละจอดตรงนั้นแหละ
<laughs> โอ้3,800ฮะยังไม่พอซื้อ
<laughs>
ไอ้นี่เลย
โอเคตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไง เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเข้าฝากกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปได้นะครับ Aonly Channel กับมะม่วงเกมมิ่ง
เฮ้ย
<laughs> mango gaming เหรอล้อเล่นล้อเล่น
โอ้เกม มิ่ง ใช่สิ
แล้วก็น้องเบียร์นะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ